นี่ครับเพื่อนๆดู นี่อีกคนหนึ่ง ดู สอง สบายใจ นอนกันสบายใจดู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  เมื่อกี้ตังก็ขึ้นไปนั่งที่แม่ทีหนึ่งแล้ว นี่ขึ้นมานอนบนตัวพ่อเลย สบายใจ นี่ เดี๋ยว ไปไหน เห็นไหมครับโอ้โหรักกันขนาดไหนเนี่ยรักกันมากโอ้ อาจารย์นะ รักมากเลยเนี่ยนอนพักใหญ่แล้วไม่ยอมไปไหนกันอ่าตังตังไปแล้วตังไปไหน ตังตังตังลังเลตังลังเลอ่ะเดี๋ยวเดินไปหาแม่เดินไปหาแม่ เดี๋ยวเขาจะขึ้นไปนั่งตักแม่ อืมอืม ดูดูดู นี่อ่ะคือตังน้อยเราเออขึ้นไปหาแม่ นี่ตังเห็นนะ อ่าต้าต้ายังนอนอยู่ที่เดิมครับไม่ไปไหน เออตังก็ไปหาแม่แล้ว วันอาทิตย์นะครับวันนี้วันอาทิตย์พักผ่อนครับ โน่คุณชายติ๊บอยู่นู่นครับนอนอยู่นู่นครับผม ตอนนี้ขยับตัวไม่ได้เลย นี่สุดหล่อเราเลย สุดหล่อเลยเรามานอนอยู่เนี่ยเนี่ยสุดหล่อเลย <laughs> นอนสบายใจ นอนสบายใจเลยสุดหล่อพ่อโอ้โห สบายใจเนาะตัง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 ไปนั่งอ้อนแม่อยู่โน่นโน่นโน่น แม่เขาดู YouTube อยู่แล้วก็นั่งอ้อนอยู่ นี่คุณชายตังเรานั่งอ้อนแม่อยู่ นี่ นี่คุณจ้าเรา นอนมันออกพ่อสบายใจ นะตานะอะ สุกันเพื่อนบ้างตาสบายใจพ่อไม่ต้องห่วงเลย นอนแล้วสบายใจ อืม ปกคอใหม่ด้วยนะวันนี้ปกคอสีเขียวเอ้ยสีส้มเลยครับต้าน้อยเราสีส้มนะครับผม นี่ ไม่ไปไหนเลยอ่ะนอนอยู่อ่ะ ไม่รู้เกิดอะไรขึ้นทำไมถึงรักจังวันนี้รักพ่อจังวันนี้ฮะ บอกมาสิทำไมถึงรักพ่อจังครับอื ตาบอกตาไม่รู้ตารักขึ้นมาวันนี้ตารักพ่อตานอนกับพ่อ อาตาสวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกคนผมสุดหล่อต้าตาเลสวัสดีครับตาฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับผม นะอย่าลืมต้านะครับผมต้าสุดหล่อนะ วันนี้ต้าลาไปก่อนครับนี่เดี๋ยวผมขอนอนพักผ่อนแป๊บนึงครับ นี่ลุกขึ้นแล้วลุกขึ้นแล้วครับผม ไหนบอกว่าจะนอนพักผ่อนต้าฮะอู้ขี้เกียจแล้วพ่อเอ้ยต้าจะไปแล้วเนี่ยอืม เอาหันซ้ายหันขวา ต้าจะไปไหนเนาะอ้าวไปไหนลูกอืม เอาลงทางไหนเดี๋ยวเดี๋ยว ลงทางไหนครับ ฮะโอ้ตังลงมานอนนี่แล้วตังตังนะ <laughs> อ่ะยังไม่ลงอีกยังไม่ลงอีกอืม สุดหล่อนั่งบนพ่อสบายใจเลย นะอืมหล่อจริงๆลูกชายใครหล่อมากเลยเออ ดูทำหน้าทำตาอืม ขอบคุณเพื่อนนะครับติดตามรับชมช่องแมวยิ้ม channel นะครับผม วันนี้ลาต้าน้อยลาไปก่อนครับสวัสดีครับผม